ทำเสียงเหมือนช็อตช็อตค่ะ <laughs> ผมไม่ได้ reboot เครื่อง มันเราซื้อกันตรงว่ามันเป็นสินค้าของลุงพล ต่อให้มันทำถูกมา ให้มันทำครีมชนิดเดียวกันมานะ ให้มันทำครีมแบบนี้มา ราคา50 บาท พวกเราก็ไม่ซื้อ มันไม่ใช่หลักอยู่ที่ราคาครับ สินค้ามันอยู่ที่หัวใจ เราซื้อด้วยหัวใจ เราไม่ได้ไปซื้อที่ราคา โอ้ย คุณภาพ ก็ดี ราคาสูงนิดนึงมันเหมาะสมกับคุณภาพ ทำการตลาดแบบนี้เขาเรียกว่าราคา FC โง่ครับโง่โง่โง่ ไม่ได้แข่งขัน โดยการ หาลูกค้าใหม่ๆนะ การแข่งขันในด้านธุรกิจเขาต้องแข่งกันหาลูกค้าค่ะ FC ไม่ใช่แข่งกันลดราคาไม่มีครับ ไปเรียนมาใหม่แล้วครับ แบบนี้ไปเรียนการตลาดมาใหม่ผมดูใน YouTube ผมติดตามดูพวกนักพูดเนี่ยเขาจะพูดเรื่องนี้บ่อย ไม่ได้แข่งกันเรื่องราคาครับยิ่งไปขายของลดราคาตัดราคากันเนี่ย เก่ง เขาต้องแข่งกันในการหาลูกค้า เขาแข่งหาลูกค้าค่ะ FC ไม่ได้แข่งกันลดราคารับรองลุงเขาไม่ลดกับมันหรอก นะ โง่อะไม่ได้ฉลาดอะไรเลยนะ ไม่ได้ฉลาดเลย มันต้องอยู่ว่าเขาซื้อของของใคร ถ้าเป็นของมึงต่อให้ถูกขนาดไหนเขาก็ไม่ซื้อ พวกกูก็ไม่พวกเราก็ไม่ซื้อไม่พูดไม่สุภาพพวกเราก็ไม่ซื้อแต่ต่อให้ถูกและมีคุณภาพก็ไม่ซื้อ จุดประสงค์หลักเราเนี่ยบางคนใช้ครีมมากกว่านี้อีก ใช่ไหมคุณหญิง เขาเรียกว่าไม่มีปัญญาหาตลาด โคตรโง่เลยใครปล่อยให้มันมาทำตลาดได้วะ <laughs> ใครปล่อยให้มันมาทำการตลาดวะเนี่ย ตายแล้วใครเรียนการตลาดมาเนี่ย เรื่องลดราคาแข่งกันเนี่ยไม่มีเขาไม่ทำกันนะครับนะ ไม่มีครับ เรื่องลดราคาแข่งกันไม่มีครับจะบอกให้ ของไม่ใช่ของดีของดีไม่ใช่ของถูกของถูกไม่ใช่ของดีครับนะ ฮะจะทำบุญวันแม่อีกแล้ว ลุงฤทธิ์จะทำบุญวันแม่อีกแล้ว โปรวันแม่ เอาแม่แม่จ๋าแม่แม่ เดี๋ยวรีบ2วันแม่นะแม่แม่ เดี๋ยวด่างจะจัดโปรวันแม่นะแม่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 จ๋าแม่แม่ฮะกริ๊ง ฮัลโหลแม่ อะ50 ชุด อ๋อเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะแม่นะ50 ชุด <laughs> เดี๋ยวจะมีโปรวันแม่อีกนะ <laughs> ใกล้วันแม่แล้วนี่โปรวันแม่หน่อยแล้วกัน เอาแม่มานั่งนะอย่าไปเล่นแม่กันเลย <laughs> แต่เดี๋ยวมีแน่โปรวันแม่ <laughs> อุ้ยนะ ปล่อยมันครับปล่อยมันสวัสดีแอดสอดนะ ที่หลังนี่เดี๋ยวเล่าแอดสอดฟัง ทำแบบพี่รับรองได้ใจ FC ลุงพลหมดเลย มันเข้ามาปุ๊บบล็อกโชว์เลยผมบล็อกโชว์เลยอ่ะดูนี่คนที่มาดูผมนี่เขาชอบใจตอนผมบล็อกอย่างเดียวผมไม่มีสาระอะไรเลยเห็นป่ะ <laughs> ผมบล็อกมันไอ้ด่างเข้ามาปุ๊บบล็อกโชว์เลยโชว์ FC ทันทีเลย FC ไงวะเย้ <laughs> สอดบอกบล็อกไม่ทันกับรถโอ้ยถ้าบล็อกโชว์นะวันนั้นนะสอดจะมีคนดูเกิน 3,000 ผมบล็อกโชว์วันเดียวนะ คนดูเกิน 3,000 เลยวันนั้นอ่ะจริงๆอีหลี บล็อกไม่พอไปถีบในห้องไลน์กลุ่มออกไปอีก <laughs> เอ้ยแล้วมันมาอีกที่หลังเรียกมันมาแล้วก็บล็อกโชว์เลย <laughs> บล็อกโชว์เลยนะผมบล็อกโชว์ในนี้เลยวันนั้นคนดู 3,000 ไลน์ 3,000 วิวเลย บล็อกหมดแล้วทุกช่องอย่าเพิ่งบล็อกนี่ต้องบล็อกโชว์ FC แสดงความใจถึงว่ากูไม่กลัวมึง คือผมจะ